สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ได้ลาภโดยเสน่หา ราศีกันย์ ดวงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายน ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะคะ เป็นปีที่เป็นการค้นหาเส้นทาง เพื่อนำไปสู่ชีวิตที่เลิศเลอที่สุดค่ะ มาเริ่มกันที่เดือนมกราคมเลยนะคะ อาจได้ลาภโดยเสน่หาจากญาติผู้ใหญ่ หรือจากการซื้อขาย จัดการที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ แต่ก็อาจทำให้ทะเลาะวิวาทกับญาติพี่น้อง หรือหากเป็นพนักงาน ลูกจ้าง ผู้ใหญ่ก็จะรักเมตตา จนให้ลาภผลพิเศษ ก็อาจทำให้ถูกเพื่อนร่วมงานคอมเมนต์ อิจฉาเอาได้ค่ะ เรื่องของความรักนะคะ หากรักแต่ไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าที่จะพูด หรือว่าคิดเยอะเกินไป ก็อาจทำให้คนอื่นที่รวดเร็วกว่า คว้าเอาไปก่อน จนอกหักก่อนจะบอกรักได้ค่ะ มาต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรัก เพศสัมพันธ์ที่ปฏิเสธไม่ได้ ถึงจะทำให้สัมพันธ์รักราบรื่นค่ะ อยู่ด้วยกันได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งสามารถจะหารายได้จากกิจการ งานส่วนตัวได้อย่างเต็มที่ แต่จนถึงเดือนมีนาคม หากคิดจะดิ้นรนขวนขวายเพื่อลงทุน ขยายงาน หรือมนุษย์กินเงินเดือน จะหางานทำใหม่ ให้หาข้อมูลให้ดีๆค่ะ เพราะอาจเจอนัยยะที่ซ่อนเร้น ที่จะทำให้ผิดหวังได้นะคะ และแนะนำว่าควรใส่ใจบุตรธิดาให้มากๆ เพราะอาจมีเรื่องที่อยากบอก แต่ไม่กล้าบอกค่ะ มาต่อกันที่เดือนมีนาคมนะคะ ช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะร่วมกลุ่มทำกิจกรรมบริการ งานสาธารณะ อาจทำให้คนโสดพบรัก เจอเนื้อคู่ ที่พร้อมจะร่วมเรียงเคียงคู่กันอย่างรวดเร็ว ในเรื่องของการงาน การค้าขาย งานบริการก็จะราบรื่น ไม่เจอปัญหามากนัก หรือนายจ้างจะรับสมัครพนักงาน ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะได้คนเก่ง คนดี มีคุณธรรมมาร่วมงานด้วยค่ะ ในเรื่องของการเงิน ให้ระวังเข้าร่วมลงทุน ร่วมหุ้นส่วนไหน ก็อาจจะเจอสภาพเงินถูกแช่แข็งนะคะ มาถึงเดือนเมษายนค่ะ จนถึงกลางเดือนพฤษภาคม หากต้องแย่งชิง หรือว่าวิ่งเต้นในทางที่ไม่สุจริตเพื่อให้ได้มา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรัก อย่างเช่นไปเป็นมือที่สาม เป็นสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะมีเกณฑ์ทำให้สูญเสีย ผิดหวังอย่างเดียวค่ะ แต่สำหรับเจ้าของกิจการให้เติมไฟกระตุ้นพนักงาน ลูกจ้างที่อาจจะอยู่ในระยะท้อถอยให้มากขึ้น ถึงจะทำให้งานสำเร็จได้อย่างราบรื่นและรวดเร็วนะคะ มาต่อกันที่เดือนพฤษภาคมค่ะ รวบรัดแต่ไม่ชัดเจน อาจจะเจอจากการติดต่อสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน คู่ค้า คู่สัญญา ที่อาจจะทำให้เสียรู้ เสียเปรียบ สูญเสียเงินจำนวนมากได้ แต่หากเป็นเพศตรงข้ามที่เข้ามาพัวพัน ถ้าหากยังไม่แน่ใจ ให้มีระยะห่างเอาไว้ถึงจะปลอดภัยค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ ให้อดทนอดกลั้น หรือหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นต่อต้าน กับกฎระเบียบกติกาของสังคม ถึงจะทำให้อยู่รอดปลอดภัยไม่มีปัญหาค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เดือนมิถุนายนนะคะ จนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ หากจะขยายกิจการ โยกย้ายเปลี่ยนงาน โดยเฉพาะงานที่ติดต่อกับต่างประเทศ การศึกษา กฎหมาย หรือเสนอขายนิยายรักโรแมนติก ทั้งงานทั้งเงิน ก็จะมีโอกาสดีกว่าค่ะ ในเรื่องของความรัก การไม่ปฏิเสธอารมณ์เรียกร้องจากคู่ครอง ถึงจะทำให้สัมพันธ์รักราบรื่น ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นคนโสด หากเวลาสถานที่เป็นใจ ให้ระวังว่าอาจจะถูกบังคับขืนใจ รวมถึงแบล็กเมล์จากคนที่กำลังไว้วางใจด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ